โอเคค่ะ นักเรียนวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ใน part grammar ของ GAT นะคะ มันยังเป็นเรื่องของ grammar อยู่ ซึ่งเวลาที่เราสอบเรื่อง grammar เนี่ย ภาษาอังกฤษหรือใน GAT เนาะเขาจะใช้คำว่า writing นะคะ ก็คือเป็นเกี่ยวกับงานเขียน เพราะว่าเวลาเราทำงานเขียนเราต้องคำนึงถึง grammar เป็นหลักถูกป่ะอ่ะมันก็เลยใช้ชื่อ part ว่าเป็น writing นะคะคราวนี้นะคะก็จะเป็นข้อที่ 51ถึง55 มันออกมาเนี่ยมันจะคล้ายๆกับอะไร มันจะคล้ายๆกับการอ่านเลยนะคะอ่ะคือมาเป็นพรืดแบบนี้เลยนะคะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่การอ่าน แล้วเราก็ไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเกี่ยวกับมันเลยนะคะพูดง่ายๆคือเราไม่ต้องวิเคราะห์เนื้อหา เราวิเคราะห์แค่เป็นจุดๆไปนะคะอ่ะมันถามคือช่องว่างอยู่ตรงไหนเราจะวิเคราะห์แค่ตรงนั้นนะคะ เราจะไม่อ่านทั้งเรื่อง ไม่ต้องเสียเวลาแปลด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ข้อสอบการอ่านนะคะ มันเป็นลักษณะของข้อสอบ grammar นะคะ เราก็จะพิจารณาแค่ประธานกริยากรรม หรือว่า tense หรือว่าvoice หรือว่าเอกพจน์พหูพจน์อะไรพวกนี้นะคะ relative clause คือเราต้องใช้ grammar ทุกอย่าง คือพูดง่ายๆมันเป็นข้อสอบที่โคตรเปลืองพลังเลยนะอะแต่ว่าสำหรับครูแล้วเนี่ยครูว่าครูชอบข้อสอบแบบนี้นะคะแล้วก็ไม่ได้ยากมากไม่ได้ยากมากนะคะอ่ะคราวนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ มันก็จะมีหัวข้อมาให้คล้ายๆเลยคล้ายๆเลยกับข้อสอบการอ่านเลยนะคะอ่ะมีหัวข้อมาให้ The Sweden Denmark Connector คืออะไรก็ไม่รู้นะคะ เราไม่รู้หรอกแต่ว่าถามว่าถ้าเกิดเจอข้อสอบประเภทนี้ถ้ามีเวลาเหลือนะ ถ้ามีเวลานะคะ สมมุติว่าเราทำ part แรก ๆ ได้เร็วหน่อยเนาะ part หลังๆ ก็พอมีเวลา พอมีเวลาเนี่ย ถ้าเป็น part นี้ครูก็แนะนำให้เกิดการ skim นิดนึงนะคะอ่ะ skimming นิดนึงนะคะว่าเรื่องมันเกี่ยวกับอะไรเนาะมันกำลังจะเล่าอะไรให้เราฟังเนาะแต่ถ้าเกิดว่า เวลาไม่เหลือแล้วอะก็ตัดทิ้งไปไม่ต้องมา skim สเกิมมันนะคะอ่ะไม่ต้อง skim มัน การ skim คือยังไงนะคะอ่ะการ skim คือยังไงจับเวลานะคะ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะ The bridge which links Sweden and Denmark the world over thanks to hit TV drama for many sums up the East. People have been between the two countries, but new rules mean it will take longer to cross is the backdrop for The Bridge, one of the mooted TV series in recent year. The Horizon Bridge is plunged into darkness. Across the exact point where Denmark and Sweden meet, the road becomes a crime scene and police from both sides of the border realize that they must be together to track a killer. Saga Norén and Martin Rörnqvist hunt the murderer. The <laughs> viewer gets the impression and living from the one country into the quick easy. Although the two countries differ, the bridge acts as a symbol of their closeness.
The drama first shown in 2011 more than 100 countries, and the structure is undoubtedly one of the stars of the show. But nipping across the bridge will not take much longer. Stockholm has introduced identity checks for travelers from Denmark to try migrants arriving in countries with received more than 150,000 applications right last นี่คือ skimming ถามว่ารู้เรื่องไหมแต่ว่าดูรวมๆแล้วคืออะไรนะคะอ่ะเอาจริงๆแล้ว key มันก็อยู่แถวๆนี้แหละนะคะอ่ะ the bridge แบบนี้เรารู้เรื่องเกี่ยวกับสะพานนะคะอ่ะการ skimming เนี่ยขอ1นาทีพอนะ เมื่อกี้ได้1นาทีหรือเปล่าครูไม่แน่ใจนะอ่ะการ skimming ให้เวลาแค่1นาทีนะคะ เพราะว่าเราจะไม่สิ้นเปลืองเวลามากกว่านั้นเนาะอ่ะมันพูดถึง the bridge นะคะอ่ะ the bridge เสร็จแล้วหัวข้อมันคืออะไรสวีเดนเดนมาร์ก connector เราก็ลองแบบโยงเรื่องว่าสะพานนี้มันเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างสวีเดนกับเดนมาร์กอะไรแบบนี้นะคะอ่ะแค่ให้เรารู้คร่าวๆว่าเฮ้ยเรื่องนี้เขากำลังจะเล่าอะไรให้เราฟังวะนะคะอ่ะกำลังจะเล่าอะไรให้เราฟังวะแบบนี้นะอ่ะคราวนี้เราไปดูกันเลยนะคะ เราจะลองทำแบบถ้าเกิดว่าใครที่ skim ไม่ทันก็ข้ามขั้นตอนเมื่อกี้ไปเลยนะคะอ่ะครูลอง skim ให้ฟังแล้วว่าวิธีการ skim คือต้องแบบรัวแบบนี้เลยนะคะ หนูจะมาแบบทีละจุดมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเวลาไม่มีให้หนูขนาดนั้นแน่นอน แล้วก็ร้อยทั้งร้อยครูคิดว่าทุกคนเนี่ยเสียเวลากับ reading ไปแล้วนะคะอ่ะครูคิดว่า part นี้เนี่ยไม่มีใครมีเวลามากพอที่จะมา skim แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นให้เริ่มเลยนะคะอ่ะให้เริ่มเลย ข้อที่ 51 ลูกดูที่ข้อ 51 ก่อนนะคะ ดูที่ choice ของมันนะคะ ถ้าหนูสังเกตจาก choice ของมันแล้วเนี่ย มันดูแล้วเป็นคำกริยามันดูแล้วเป็นคำกริยา และเวลาที่เราต้องหากริยาของประโยค เวลาที่เราจะต้องหากริยาของประโยคเนี่ย สิ่งที่เราต้องเช็คมีอะไรบ้างนะคะอ่ะสิ่งที่เราต้องเช็คคือพจน์ของประธานลูกนะคะอ่ะพจน์ของประธาน พจน์ของประธานคืออะไรนะคะ พจน์ของประธานก็คือประธานเนี่ยมันเป็นเอกพจน์หรือเป็นพหูพจน์ประธานเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ ถ้าให้ครูจับคู่อันเนี้ย recognize แบบเติม s ประธานต้องเป็นเอกพจน์ถูกป่ะ อันนี้เป็นเรื่องหน่อมแนมที่ทุกคนเรียนมาแล้วนะทุกคนเรียนมาตั้งแต่สมัยประถมแล้วด้วยนะคะ ถ้าประธานมาคนเดียวกริยามันจะเหงา เติม s ให้มันหน่อยนะคะ หาเพื่อนให้มันหน่อยเนี่ยคุณครูเขาจะสอนแบบนี้ถูกไหมอ่ะกับตัวนี้ถ้าครูจับคู่กันประธานต้องเป็นพหูพจน์เพราะฉะนั้นข้อ 1 กับข้อ 3 เนี่ยอาจจะได้ข้อใดข้อหนึ่งกับข้อเดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อนจับข้อ 2 ข้อ 2 เนี่ยประธานก็ต้องเป็นเอกพจน์นะคะส่วนข้อ 4 เนี่ยประธานต้องเป็นพหูพจน์นะคะและในข้อ 5 เนี่ยประธานเป็นได้ทั้งเอกและหูนะคะประธานเป็นได้ทั้งเอกและหูเพราะอะไร เพราะว่า recognize ที่เป็น verb ช่อง 2 นะคะverb ช่อง 2 คือการเติม ed เข้าไปเนี่ยประธานจะเป็นอะไรก็ได้นะคะประธานจะเป็นอะไรก็ได้ คราวนี้เราไปดูง่ายๆนะคะ ไปดูประโยคแรกก่อนว่า เฮ้ย สิ่งที่ต้องเช็คจากสิ่งที่ต้องเช็คถัดไปก่อนสิ่งที่ต้องเช็คถัดไป นอกจากเช็คพจน์ของประธานแล้วนะคะ ยังต้องเช็คเวลาด้วยนะคะอ่ะเวลาเพื่อไปเลือกอะไร เพื่อไปเลือก tense ว่าเราจะให้มันเป็นปัจจุบันแบบนี้ หรือจะให้มันเป็นอดีตแบบนี้นะคะอ่ะเราต้องเช็คด้วยว่าเวลาของประโยคมันอยู่ที่ไหนนะคะเสร็จแล้วพอเช็คพจน์ของประธานนะคะ เช็คเวลาเสร็จแล้วเราก็ไปเช็ค voice ต่อนะคะอ่ะ voice ในที่นี้ก็คือ active กับ passive นะคะ active คือประธานเป็นคน act เองเลยนะคะอ่ะเป็นประธาน act เอง ส่วน passive คืออะไร passive คือประธานเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำนะคะอ่ะประธานเป็นผู้ถูกกระทำคราวนี้เรามาดูกันว่า สิ่งที่เราต้องดูก่อนคือถ้าเกิดจะให้ง่ายเลยนะครูว่าเช็คอันนี้ก่อนเช็ค voice ก่อนจะง่ายสุดนะคะอ่ะเช็ค voice ก่อนจะง่ายสุด เพราะว่าถ้าดูจาก choice แล้วหนูจะเห็นว่า voice ที่choice ที่มันให้มานะคะมันจำแนกความแตกต่างเป็นเขาเรียกว่าเป็น active voice กับ passive voice เป็นหลักนะคะอ่ะอีตัวอดีตเนี่ย เอาไว้ก่อนเลยนะคะอ่ะเอาไว้ก่อนเลยนะคะคราวนี้ไอตัว tense โทษทีลูกอ่ะตัว tense ตัวนี้นะคะเอาไว้ก่อนเลย คราวนี้เราไปดูประธานก่อนประธานคืออะไร ประธานคือ the bridge ลูกนะคะอ่ะประธานคือ the bridge ส่วน which links between Sweden ถ้าเกิดเจอ which แบบนี้ให้รู้ว่าสิ่งที่ตามหลัง which นะคะอ่ะสิ่งที่ตามหลัง which คือสิ่งที่กำลังอธิบายประธานที่อยู่ข้างหน้า นะคะอ่ะมันไม่ใช่ประธานแท้นะคะ มันแค่เป็นตัวอธิบายประธาน เพราะว่าบางคนมาเจอสวีเดน and เดนมาร์กโอ้ยพหูพจน์เด้อไม่ได้นะคะอ่ะไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่าสะพานที่เชื่อมระหว่างสวีเดนและเดนมาร์ก สะพานที่เชื่อมระหว่างสวีเดนและเดนมาร์กเนี่ยมัน recognize อ่ะครูยังไม่แปลนะ มัน recognize คราวนี้ สิ่งที่ recognize คืออะไร คือสะพานไม่เกี่ยวกับสวีเดนกับเดนมาร์กเขาแค่อธิบายว่าเขาแค่ขยายว่าอีสะพานเนี่ยมันอยู่ตรงไหนแล้วมันใช้ทำอะไรหรือมันยังไงอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอ which what where when how why อะไรพวกเนี้ยให้รู้เลยว่ามันไม่ใช่ประธานที่แท้จริงลูก มันคือตัวที่เข้ามาเพื่อขยายประธานเฉยๆนะคะอ่ะก็คือเขาเรียกว่าอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับประธาน เพราะฉะนั้นประธานคือ the bridge เป็นเอกพจน์เห็นปะ The bridge เป็นเอกพจน์นะคะ ที่แปลว่าสะพานใช่ไหม คราวนี้พอมันเป็นเอกพจน์สิ่งที่เราทำถัดไปคือตัดละ ตัดพหูออกไป ตัดพหูออกไปนะคะอ่ะตัดพหูออกไป ตอนนี้เราเหลือ 3 choice นะคะอ่ะเหลือ 3 choice คราวนี้ ถ้าเราเช็คนะคะอ่ะถ้าเราเช็คแล้วนะคะอ่ะเช็คแล้วว่ากริยาในประโยคเนี่ย เห็นไหม Which links มันมีกริยามาตัวหนึ่งซึ่งกริยาตัวนี้เนี่ยอยู่ในรูปของ present นะคะอ่ะอยู่รูปของ present เพราะฉะนั้นครูคิดว่าประโยคนี้นะคะอ่ะแนวโน้มไม่ใช่ครูคิดว่าหรอกแต่ว่าคือส่วนใหญ่นะมันก็ไม่เสมอไปนะคะ แต่ว่าครูถ้ามันอยู่ในประโยคเดียวกัน มันก็ควรจะเป็น tense เดียวกันถูกป่ะเวลาเราเล่าอะไรเราจะไม่เล่ากระโดดไปอดีตไปปัจจุบันแล้วก็ไปอนาคตอย่างเงี้ยถ้ามันอยู่ในประโยคเดียวกันหมายถึงมี full stop เดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราพยายามทำให้มันเป็นหมวดหมู่เดียวกันนะคะอ่ะถ้าเกิดเจอกริยาที่พอจะเป็น guideline ได้ว่ามันควรอยู่ในอดีตปัจจุบันหรืออนาคตให้ดึงตัวนั้นเป็นหลักไว้ก่อนนะคะ คราวนี้ links ตัวนี้อยู่ใน present นะคะ เพราะฉะนั้นครูขออนุญาตตัดข้อ 5 ทิ้งไปก่อนนะคะ รู้สึกว่าไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ คราวนี้สุดท้ายเราก็จะมาเช็คที่ voice ของมันนะคะอ่ะเช็คที่ voice ของมันเช็คยังไงนะคะ หนูดูนะ ประธานคือ the bridge ทุกครั้งนะคะที่ประธานเป็นสิ่งของ ประธานเป็นสิ่งของหนูจำไว้นะลูกนะคะ มันเคยมีข้อสอบ GAT อยู่ปีหนึ่งนะคะ ที่ออกมาแล้วแบบว่าเด็กตายกันแบบระนาวเลยนะคะ มันออกมาแบบนี้ลูก มันบอกว่า this building built in 2009 2009 นะคะ ออกข้อสอบ errors มานะคะ เด็กตายกันเป็นแถวเลย เพราะว่าเวลาแปลเป็นไทยนะคะอ่ะข้อสอบที่เป็น grammar หรือเป็น writing เนี่ย ห้ามแปลเด็ดขาด เพราะพอแปลแล้วเนี่ยภาษาไทยมันมีหลาย ๆ อย่างที่มันฉีกกฎไม่เหมือนภาษาอังกฤษนะคะอ่ะเขาบอกว่า this building built in 2009 ทุกคนก็บอกอ้าว this building ตึกหลังนี้เนี่ยนะ สร้างในปี 2009อู้ก็ถูกแล้ว ถ้าหนูแปลปุ๊บตรงเนี้ยมันถูกแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหลัก grammar ของภาษาอังกฤษนะคะอ่ะหลัก grammar ของภาษาอังกฤษเนี่ย building เนี่ยไม่มีชีวิตลูกนะคะอ่ะ building เนี่ยไม่มีชีวิต เพราะฉะนั้นมันจะเดินไป build ตัวเองอยู่ดีๆ งอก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 ออกมาเนี่ยไม่ได้นะคะอ่ะอยู่ดีๆ มันจะงอกออกมาเองเนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันต้องมีคนไปทำถูกปะต้องมีคนไปสร้างมัน เพราะฉะนั้นภาษาไทยเวลาเราพูดว่าตึกหลังเนี่ยเหรอ อ๋อ มันสร้างในปี 2009 ได้ แต่ถ้าจะพูดให้ถูกจริง ๆ ตามหลัก grammar มันต้องพูดว่าตึกหลังนี้เนี่ยนะมันถูกสร้างขึ้น ถูกสร้างขึ้น เพราะฉะนั้นการใช้คำว่าถูกกระทำนะคะอ่ะถูกกระทำนี่แหละ เขาเรียกว่าเป็น passive voice นะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ต้องเป็น was built นะคะอ่ะถูกกระทำซึ่งการถูกกระทำมันก็มีโครงสร้างของมันคืออะไรลูก โครงสร้างของมันก็คือประธานตามด้วย verb to be นะคะอ่ะแล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ 3 นะคะอ่ะประธานตามด้วย verb to be และก็ตามด้วย verb ช่องที่ 3 เพราะฉะนั้นหนูดูข้อนี้ลูกข้อนี้ก็กรณีเดียวกันกับอีตึกถูกสร้างเลยนะคะ เขาบอกว่าสะพานเนี้ยมันถูกจดจำนะคะอ่ะมันถูกจดจำ recognize นะคะ มัน สะพานนะมันจดจำไว้ในโลกว่าเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นสะพานไม่มีชีวิตสะพานจดจำอะไรไม่ได้หรอก อยู่ดีๆสะพานจะเอาสมองของสะพาน ไปจำนู่นไปจำนี่ ไปบันทึกนู่นไปบันทึกนี่ได้ไหมไม่ได้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นสะพานนะคะ ประธานเป็นสิ่งของจำไว้ว่าทุกครั้งเมื่อเจอประธานเป็นสิ่งของ ให้นึกถึง passive voice ลำดับแรกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็ออกมาแล้วเป็นข้อที่ 2 นั่นเองนะคะ ต้องเป็น is recognized นะคะอ่ะ is recognized ถูกจดจำเป็น ถูกบันทึกอ่ะเขาเรียกว่าถูกบันทึก ถูกบันทึกเป็นอะไรเกี่ยวกับโลกนั่นแหละครูยังไม่แปลนะครูก็ไม่อยากแปลอะไรเลยนะคะอ่ะครูแค่ไปตามหลัก grammar นะคะอ่ะอย่างถ้าเกิดว่าเป็นข้อสอบการอ่านเนี่ยต้องแปล แต่อันนี้เป็นข้อสอบ grammar นะคะอ่ะไม่ต้องแปลเนาะอ่ะต่อไปลูกนะคะ ไปดูที่ข้อ 52 อยู่ตรงนี้อ่ะไม่อ่านเหมือนกันนะคะอ่ะอ่านแค่ประโยคเดียว ประโยคที่ช่องว่างมันกำกับอยู่นะคะอ่ะก็คือประโยคนี้ The Oresund Bridge is plunged into darkness จุดๆ across the exact point where Denmark and Sweden meet. เขาพูดถึงไอ้สะพานอันนี้แหละนะคะอ่ะมันเนี่ยทอดยาวลาดลงนะคะอ่ะลาดลงเข้าไปสู่ในความมืดนะคะอ่ะข้ามจุดที่เดนมาร์กกับสวีเดนเนี่ยมันชนกันนะคะอ่ะสะพานนี้เนี่ยมันก็คือตัวเชื่อมประมาณนั้นนะคะอ่ะตัวเชื่อมแล้วมันก็เชื่อมเข้าไปในความมืดนะคะ คราวนี้มันเกี่ยวอะไรกับ body body อะไรก็ไม่รู้นะคะอ่ะเกี่ยวกับ body body อะไรก็ไม่รู้ ถ้าอยากรู้ body คืออะไรก็อาจจะต้องอ่านต่อไปอีกนิดนึงนะคะอ่ะเขาบอกว่า the road become a crime scene นะคะอ่ะมันเป็นหนังอาชญากรรม เป็นฉากอาชญากรรม เพราะฉะนั้นพอเราอ่านถึงคำว่า crime scene แล้วก็พอจะรู้ได้ว่า อ๋อ e body มันมาจากไหน อาจจะเป็นร่างของคนที่ถูกทิ้งไว้อะไรแบบนี้นะคะอ่ะคราวนี้ grammar ในข้อนี้คืออะไรลูกนะคะ ยังไม่ต้องอ่านอะไรต่อเลย ไม่ต้องอ่านอะไรต่อ แค่นี้แค่อยากรู้ว่า e body มาจากไหน เจอคำว่า crime scene แล้วนะคะ เป็นฉากอาชญากรรมนะคะ คราวนี้สิ่งที่หนูต้องรู้ใน grammar ข้อนี้ก็คือคำว่า leave ลูก leave หรือ left นั่นแหละนะคะอ่ะ leave หรือ left นั่นแหละที่แปลว่าปล่อยทิ้งไว้ ซึ่งคำว่าปล่อยทิ้งไว้ตัวนี้นะคะจำไว้เลยนะลูกว่าคำว่า leave ตัวนี้จะต้องตามด้วย verb ing ลูก ถ้าเกิดต้องการให้มีกริยาตามมา มันจะต้องตามด้วย verb ing เพราะว่าความหมายของมันคือ ปล่อยทิ้งเอาไว้ให้มันอยู่ในสภาพแบบนั้น การอยู่ในสภาพแบบนั้นเขาเรียกว่าเป็นการที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสภาวะณตอนนั้นน่ะ มันก็เลยเป็น ing จำแบบนี้นะคะอ่ะมันจะช่วยให้เราจำได้คำว่า leave ที่ว่าปล่อยทิ้งไว้ให้มีสภาพบางอย่างนะคะ จะต้องตามด้วย verb ing นะคะ เพราะฉะนั้นเราตัดข้อไหนทิ้ง ตัดข้อนี้ทิ้ง ตัดข้อนี้ทิ้ง เพราะว่า laid เป็น verb ช่องที่ 3 นะคะอ่ะ laid เป็น verb ช่องที่ 3 เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือ 2 ข้อนี้ นะคะอ่ะเหลือ 2 ข้อนี้ซึ่ง in which นี้ก็ตัดออกไปเลยนะคะอ่ะตัดออกไปเลยเพราะมันดูประหลาดกว่าเขานะอ่ะคราวนี้เรามาดูว่าสิ่งที่แตกต่างกันคืออะไร where กับ when ครูบอกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะไปเช็คเรื่องของ relative pronoun ต่อนะคะอ่ะ relative pronoun ที่เราเคยเรียนไปคืออะไรลูก มันจะแทนคำที่อยู่ข้างหน้า มันจะแทนคำที่อยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นเราจะใช้ where หรือใช้ when เนี่ย ก็เช็คที่คำข้างหน้าของมันคือคำว่าอะไร คำว่า darkness นะ darkness แปลว่าอะไรลูก แปลว่าความมืดถูกป่ะ ความมืดเนี่ยถามว่าเป็นสถานที่ไหมอ่ะ อันนี้ดูห่างไกลนะคะอ่ะ where ใช้แทนสถานที่ถูกป่ะ แต่ว่า darkness เนี่ยมันดูห่างไกลกับความเป็นสถานที่ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะอ่ะข้อที่ควรจะตอบได้แล้วก็มีความเป็นไปได้ที่สุดคือข้อ 3 แบบนี้เป็นต้นนะคะ เห็นไหมเราไม่ต้องแปล ไม่ต้องแปลแล้วก็ไม่ต้องอ่านทั้งเรื่องด้วยนะคะ เมื่อกี้ skim นะ skim เล่นๆเฉยๆนะ skim ให้ดูเฉยๆแต่จริงๆว่ามีประโยชน์ป่ะกับการ skim ไม่มีหรอก จริงๆไม่มีหรอกนะคะอ่ะไม่มีประโยชน์กับการ skim เลยนะอ่ะต่อไปไปดูที่ข้อ 53 ลูกนะคะอ่ะ53 53อ่ะเช็คหน้าเช็คหลังเช็คประโยคใกล้ๆนะคะ ไม่ต้องอ่านหมดนะอ่ะ53 อยู่ตรงไหน 53 อยู่ตรงนี้ขึ้นต้นประโยคด้วยขึ้นต้นประโยคด้วย แล้วข้างหลังเป็นอะไร ข้างหลังเป็น Saga Norén and Martin Roth hunt the murderer นะคะ hunt แปลว่าอะไร hunt แปลว่าไล่ล่าใช่ป่ะอ่ะล่าสัตว์อ่ะเขาใช้คำว่า hunt ถูกไหมอ่ะ hunt murderer คำนี้ murderer ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วเพราะว่า murderer คืออะไร คือฆาตกรนะอ่ะใครชอบดูหนังเนี่ยจะรู้ว่า murderer คือฆาตกรนะอ่ะเขาบอกว่าซาก้านอเรนกับมาตินโรสเนี่ยเขาเนี่ยตามล่าฆาตกรนะคะอ่ะข้างหลังเป็นคนอ่ะเป็นคนที่บอกว่าอธิบายมาว่าคนคนนี้เขาไปทำอะไร มีคนสองคนนะคะอ่ะมีคนสองคนเขาไปทำอะไร เขาไปไล่ล่าฆาตกรนะคะอ่ะคนสองคนเขาไปไล่ล่าฆาตกร เพราะฉะนั้น เราก็มาดูว่าการที่บอกว่าคนสองคนไปไล่ล่าฆาตกร สิ่งที่เขาต้องบอกคืออะไรดีนะคะอ่ะสิ่งที่เขาต้องบอกคืออะไรดี ถามว่าข้อนี้วัดอะไรลูกวัดเรื่องของคำเชื่อมลูกนะคะอ่ะวัดเรื่องของคำเชื่อมนะคะอ่ะวัดเรื่องของคำเชื่อม เพราะว่าทุกข้อมี fictional detectives หรือมี detectives นะคะอ่ะ detectives คืออะไร detective ก็คือโคนันอะอะไรนะ ภาษาไทยเรียกว่า นักสืบนักสืบนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะวัดว่าคุณเนี่ยรู้ไหมว่าประโยคนี้มันควรใช้คำเชื่อมอะไรดีนะคะอาจจะอ่านต่ออีกหน่อยก็ได้แต่จริงๆแล้วตรงนี้มันก็ค่อนข้างที่จะแบบชัดเจนแล้วว่าคนที่ไป hunt murderer เนี่ยเขาก็คือนักสืบนะคะอ่ะคราวนี้เราจะใช้อะไรดีนะคะ เราก็ถามตัวเองว่าประโยคนี้เขาต้องการบอกอะไร เขาแค่ต้องการบอกตำแหน่งหรือหน้าที่หรืออาชีพของคนนะคะอ่ะเขาต้องการบอกเหตุผลไหมไม่ใช่ ไม่ได้ต้องการบอกเหตุผล เพราะฉะนั้น because of ตัดไป in case of ในกรณีที่ ในกรณีที่สองคนนี้เป็น detectives ก็ดูแล้วไม่ได้ต้องการบอกแบบนั้นนะคะอ่ะ according to เกี่ยวกับนะคะอ่ะเกี่ยวกับ detective สองคนนี้ ข้างหลังอ่านต่อหน่อยก็ได้นะคะ เพื่อให้ได้ใจความที่มากยิ่งขึ้น ก็คืออย่างที่ครูบอกว่าช่องว่างอยู่ตรงไหนก็อ่านให้จบประโยคนั้นนะคะอ่ะ The viewer gets the impression that nipping from one country to the other is quick and easy นะคะเขาก็บอกว่าคนดูเนี่ยเขาแบบว่า impression ก็คือแบบโอ้โหคนดูประทับใจมาก เพราะฉะนั้นการที่บอกว่าคนดูประทับใจมากเนี่ยเป็นเหตุผลไหมยังไม่ใช่นะคะ ไม่ได้พูดถึงเหตุผลไม่ต้องมี because according to detectives เกี่ยวกับ detectives ก็ยังไม่ใช่นะคะอ่ะเพราะว่า เขาบอกว่ามัน impression อะไร impression การจับที่จากประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่งอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ดูแล้วเออถ้าใส่เกี่ยวกับมันดูไม่ใช่อ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของชื่ออาชีพแบบเนี้ยเป็นชื่ออาชีพแบบเนี้ยนะคะ เราเลือก as ดูแล้วเหมาะที่สุด เพราะว่าคำว่า as คำว่า as เนี่ยแปลว่าอะไรได้บ้าง แปลได้หลายอย่างมากลูกนะคะ มันเอาไว้ใช้บอกอาชีพหรือตำแหน่งโดยตรงก็ได้ นะคะอ่ะบอกอาชีพหรือตำแหน่งโดยตรง เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าข้างหลังเนี่ยมันเป็นอาชีพอะ detectives อะใช่ป่ะอ่ะมันเป็นชื่ออาชีพ เพราะฉะนั้นการบอกชื่ออาชีพหรือตำแหน่งอะไรพวกนี้นะคะอ่ะเราจะใช้คำว่า as ซึ่งคำว่า as นี้จะแปลว่าในฐานะนะคะอ่ะในฐานะที่เป็นนักสืบนะคะอ่ะในฐานะที่เป็นนักสืบสองคนนี้เขาก็เลยไปตามจับคนร้ายนะคะอ่ะตามจับคนร้ายแบบเนี้ยนะอ่ะเพราะฉะนั้นดูแล้วคำว่า detective เป็นชื่อของอาชีพ เราก็ควรใช้คำที่เกี่ยวข้องกับอาชีพแบบนี้นะคะ อันนี้คือข้อที่ 53 ต่อไป 54 ข้อ 54 เนี่ยมันจะ gap เดียวกับ 51 เลย ง่ายเลยคราวนี้นะพอเราผ่านข้อ 51 มาแล้ว เราก็ทำ 54 ได้ไม่ยากนะคะอ่ะ 54 อยู่ตรงนี้นะคะอ่ะเราก็เริ่มอ่านประโยคของมันเลย the drama เพราะว่าหนูดูนะ ข้อ 54 เขาให้หาอะไรอีกเนี่ย มันขึ้นต้นด้วยคำกริยาหมดเลย แสดงว่าต้องการให้ใส่คำกริยา มันก็จะเหมือนข้อ 51 เพราะฉะนั้นเราจะใช้ 3 gap นี้ก็คือดูประธาน ดูพจน์ของประธาน ดูเวลาแล้วก็ดู voice นะคะ เราก็ไปดูก่อนว่าพจน์ของประธาน ประธานอยู่ไหน ประธานคือ the drama ถ้าเกิดเจอเครื่องหมายแบบนี้ comma comma แบบนี้นะคะอ่ะ comma comma แบบนี้ก็ให้รู้ไว้เลยเหมือนกัน มันคือการอธิบายประธาน มันไม่ใช่ประธานนะคะอ่ะมันคืออธิบายตัวที่เข้ามาเพื่ออธิบายประธานว่าประธานอ่ะมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นประธานคือ the drama เป็นอะไรลูกเป็นเอกพจน์นะคะอ่ะเป็นเอกพจน์แต่ว่าโชคร้ายที่ว่าข้อนี้ choice เป็นเอกพจน์หมดเลย Choice เป็นเอกพจน์หมดเลย อันนี้คือโชคร้าย แต่มีโชคดีอีกอย่างหนึ่ง เช็คต่อ อ่ะ เช็คต่อ เวลา เวลาไม่ต้องแล้ว เพราะว่าเวลาเนี่ยมันเป็นปัจจุบันทุกข้อนะคะ เราตัดเรื่องเวลาออกไปเลย เราไม่ต้องเช็คนะคะ เพราะว่าเวลาเป็นปัจจุบันทุกข้อ has ก็เป็นปัจจุบันทั้งหมดเลย is ก็เป็นปัจจุบัน broadcast แบบเติม broadcast แบบเติม s ก็เป็นปัจจุบัน เพราะฉะนั้นข้ามไปเช็คที่ voice เลยลูกนะคะ อ่ะ เช็คที่ voice เลย the drama คืออะไร คือละครถูกปะละครหรือหนังใช่ไหม เป็นคนหรือเป็นของ คิดง่ายๆ the drama เป็นคนหรือเป็นของ ถ้าเกิดเป็นละครอย่างนี้ก็นับเป็นของ ถูกป่ะ นับเป็นของทำกริยาเองไม่ได้อีกแล้ว ทำกริยาเองไม่ได้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องการอะไรลูก เราต้องการ passive voice อีกแล้วนะคะอ่ะเราต้องการ passive voice เราก็หาซิว่าข้อไหนเนี่ยเป็น passive voice ข้อแรกไม่ใช่นะคะ has ตามด้วย verb ช่องที่ 3 ตัวนี้เป็น perfect tense ธรรมดา is บวก verb ing เป็น continuous ถูกไหมอ่ะ is บวก ing verb ing เป็น continuous นะคะ ก็เป็น active อันนี้ก็เป็น active อันนี้ก็เป็น active นะคะอ่ะ อันนี้ก็เป็น active broadcast ตัวนี้ก็ broadcast ตัวนี้ก็เป็น active นะคะอ่ะ has been broadcasting ก็เป็น active นะคะอ่ะ active has been broadcast ข้อนี้แหละ ข้อนี้แหละที่เป็น passive มีข้อเดียวที่เป็น passive เช็คยังไงลูก เช็คจาก verb to be แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ 3 broadcast คือ 3 ช่องมันเขียนเหมือนกัน ไม่มีการเติม ed นะคะอ่ะ has been นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเช็คความเป็น passive สิ่งที่เราต้องหาคือหาอะไร หา verb to be ตามด้วย verb ช่องที่ 3 นะคะอ่ะความเป็น passive ท่องให้แม่นเลยนะ ความเป็น passive คือ verb to be บวก verb ช่องที่ 3 นะคะ อันนี้มี verb to be จริง แต่ตามด้วย verb ing ไม่ได้ อันนี้ก็มี verb to be แต่มี verb ing ก็ไม่ได้นะคะอ่ะข้อที่ 1 ไม่มี verb to be ไม่มี verb to be มีแต่ verb ช่อง 3 แบบนี้นะคะอ่ะเช่นเดียวกันกับข้อ 5 ก็คือไม่ปรากฏ verb to be นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 4 นั่นเอง ข้อนี้ง่าย 54 นี้อย่าได้พลาดเลยนะ อย่าได้พลาดเลยจริงๆ เสียดายนะคะ แล้วก็เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 55 นะคะอ่ะข้อ 55 วัดความรู้เรื่องอะไรลูกเรื่อง infinitive กับ gerund นะคะอ่ะ infinitive กับ gerund ก็คือวัดในเรื่องของคำว่า try นะคะอ่ะเรามีทางลัดให้ถ้าจำได้มันลัดและมันเร็ว มันลัดและมันเร็วหมายความว่ายังไง การใช้คำว่า try นะคะ มันจะใช้ได้ 2 แบบก็คือ try แล้วตามด้วย verb ing กับ try แล้วตามด้วย to infinitive นะคะอ่ะเรื่องนี้จะวัดเรื่องของ infinitive กับ gerund นะคะ ถ้าเกิด try ที่ตามด้วย verb ing เนี่ยมันจะแปลว่าลอง เช่น try using this one ลองใช้อันนี้สินะคะอ่ะ try using this one, try using this technique ลองใช้เทคนิคนี้สินะคะคำว่า try ตามด้วย ing ส่วน try ที่ตามด้วย to ลูกจะแปลว่าพยายามลูกนะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่น try to open the door try to open the door ฉันเนี่ยพยายามที่จะเปิดประตูนะคะอ่ะพยายามที่จะเปิดประตูนะเพราะฉะนั้นการใช้คำว่า try เนี่ยสองคือเราก็จะท่องมาว่า try แปลว่าลองก็ได้หรือแปลว่าพยายามก็ได้แต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะแปลว่าลอง เมื่อไหร่มันจะแปลว่าพยายามถูกป่ะเราก็ไปตาม context แต่จริงๆแล้วมันมี grammar ของมันนะคะ ก็คือการใช้ try บวก ing จะแปลว่าลองนะคะ ส่วน try ที่ตามด้วย to infinitive จะแปลว่าพยายามลูกนะคะ กลับไปอ่านที่ประโยคที่เป็นช่องว่างของมันนะคะ ก็คือข้อ 55 นะคะ try จุดจุด migrant arriving the country นะคะอ่ะเขาบอกว่า try reduce เขาต้องการบอกว่า try reduce นะคะอ่ะ try reduce reduce ว่าอะไรแปลว่าลดเพราะฉะนั้นเขาต้องการบอกว่าลองลดหรือพยายามลด ลองที่จะลดหรือลองหรือพยายามที่จะลดนะคะ คราวนี้สิ่งที่ทำได้ในข้อนี้ง่ายที่สุดคือตัดก่อน เพราะว่า try เนี่ยตามด้วย ing ได้กับตามด้วย to ได้ สิ่งที่ต้องตัดคือตัดอีตัวที่มันไม่ใช่ออกก็คือ reduce เฉยๆ try ตามด้วย reduce เฉยๆ ไม่ได้เพราะอะไร เพราะ try คือคำกริยา มันจะไปตามด้วยกริยา กริยา 2 ตัวจะอยู่ติดกันโดยไม่มีเหตุผลไม่ได้ ในภาษาอังกฤษนะคะอ่ะกริยาจะอยู่ติดกันแบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น try ถ้าไม่ตามด้วย ing ก็ตามด้วย to นะคะ เพราะฉะนั้นเราตัด choice ได้ก่อน 2 ข้อนะคะอ่ะตัด choice ได้ก่อน 2 ข้อ คราวนี้เราลงไปอาจจะต้องแปลนิดนึงนะคะอาจจะต้องแปลนิดนึงนะคะอ่ะเขาบอกว่าtry ลด ลด ลองลดหรือพยายามลดนะคะอ่ะเราก็ไปดูเขาจะลดอะไร ลดพวกที่ migrants migrants คือพวกอพยพนะคะ เขาจะลองลดจำนวนของผู้อพยพ หรือพยายามที่จะลดจำนวนของผู้อพยพ ซึ่งฟังฟังดูแล้วอ่ะฟังฟังดูแล้ว การที่บอกว่าลดนะคะอ่ะการที่บอกว่าลดจำนวนผู้อพยพเนี่ยมันควรจะเป็นพยายามมากกว่าที่จะลองนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นตอบข้อ 5 นะคะอ่ะตามด้วยตอบเป็นข้อ 5 นะคะ ก็คือพยายามที่จะลดนะคะอ่ะเขาต้องการบอกว่าพยายามที่จะลดจำนวนของผู้อพยพที่เข้ามาในประเทศนะคะ มันควรจะเป็นคำว่าพยายามมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 55 ก็ตอบเป็นข้อ 5 นะคะอ่ะตอบเป็นข้อ 5 โอเคป่ะอันนี้ก็คือลักษณะของ grammar ที่จะเจอได้ใน part ถัดไปนะคะอ่ะ part ถัดไปก็คือ part ที่เป็นการอ่านแบบเนี้ยนะคะอ่ะไม่ต้องอ่านไม่ต้องอ่านนะคะครูบอกเลยว่าข้อสอบอันนี้เขาไม่ได้วัด skill การอ่านของเรา สิ่งที่เขาต้องการวัดเขาต้องการวัดอะไร เขาต้องการวัด grammar ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราเจาะ grammar เป็นประโยคประโยคไปเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องอ่านทั้งหมดนะคะแล้วเนี่ยถามว่าเราทำจนเสร็จ 5 ข้อแล้วอะเรารู้ไหมว่าเขากำลังเล่าเรื่องอะไร <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ มันเล่าเรื่องอะไรวะ สะพานเหรอ เออ แล้วมันมีดราม่าด้วย ละครด้วยเหรอ เออ มีสะพานด้วย แล้วก็มีละครด้วย อะไรของมันวะ ไม่จำเป็นต้องรู้นะคะ ไม่จำเป็นต้องรู้ แต่เราทำข้อสอบได้ โอเคป่ะอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงนะคะ ในการทำข้อสอบ part ที่เป็น structure and writing นะคะ part ที่เป็น grammar ที่มันยาวหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราจะเหลือ part สุดท้ายนะคะ ก็ยัง part สุดท้ายมันจะคล้ายๆอันนี้แหละนะคะ อ่ะ มันจะคล้ายๆกัน แต่มันไม่ใช่การเติมคำนะคะ มันมีอะไรที่มากกว่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะครูขอจบ 5 ข้อไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีก็คือเป็น5 ข้อสุดท้ายแล้ว 5 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ Goodbye.